กองแก้ว นี่เธอยังไม่หายอีกเหรอ อลิสทำเธอเจ็บหนักมากเลยนะ
นี่มนวิภา เธอแค้นฉัน เธอก็มาทำกับฉันนี่ไม่ใช่ทำกับลูกสาวฉัน
ไม่มีใครทำลายลูกสาวของเธอได้หรอกนะ นอกจากแม่ กับพี่สาวตัวเอง แต่วันนี้ฉันไม่ได้มาหาเธอ
นี่เธอโอนชื่อบ้านหลังนั้น เป็นชื่อเธอแล้ว
เมื่อวานคุณท้าทายฉัน ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ คำตอบก็อยู่ในนี้แล้วไง ชื่อฉัน มนวิภาเจ้าของบ้านคนปัจจุบัน ฉีกเลยคุณอยากฉีกก็ฉีกไปเลยฉันมีใบซีหลอกให้คุณฉีกอีกเยอะ
โอ๊ย เธอนี่ยังไงฮะยายมนวิภาหน้าด้านหน้าทนจริงๆผู้หญิงอะไรเนี่ยฮะกล้าแย่งสมบัติเขาต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
ใครๆก็รู้ ว่าพินัยกรรมฉบับนั้นเป็นของปลอม และที่อมนได้บ้าน ก็เพราะว่าคุณโอฬารช่วย
ใช่จ้ะ อามีตัวช่วยที่ดี ไม่เหมือนคุณเล็กหรอก รอบข้างมีแต่คนไม่เอาไหน เลือกข้างผิด ชีวิตก็เปลี่ยนนะคุณ บ้านของตระกูลคุณก็เลยต้องตกมาเป็นของฉันไง
ฉันจะเอาบ้านของฉันคืน ถ้าคอยดูมนวิภา
ฉันก็จะรอดู
พี่มันผิดคำพูด พี่บอกจะขายบ้านให้คุณโอฬาร แล้วจะแบ่งเงินให้ผมไง
แล้วทำไมอะ ถ้าเธอไม่พอใจก็ไปเลยสิ แต่ไปแต่ตัวนะ ของทั้งหมดเธอต้องคืนให้กับพี่ ทั้งรถทั้งเงินในบัญชี
ถ้าพี่ยังอยู่ตรงนี้ พี่ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอครับ พี่นะ ฆ่าคนตายนะครับ
ไหนละหลักฐาน พยานก็ไม่มีส่วนนางก้อยมันก็หายหัวไปแล้ว เบลมันก็ไม่กล้าพูดเพราะถ้าพูดตัวมันก็ต้องโดนไปด้วย
ถึงยังไงผมก็ไม่อยากเสี่ยง พี่พอจะมีให้ผมอีก สัก2 ล้านได้ไหมครับ ผมจะได้ไปทำทุนต่อที่เมืองนอก
คิดจะหนีเหรอ เธออยากจะเดินตามรอยนางก้อย ก็แล้วแต่เธอนะ ชีวิตของเธอ เธอเลือกเอง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ